มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันนะครับ ของสดนะฮะจะมีขาหมูครับ มีมะขามเปียกครับ มีผักชีนะฮะ มีพริกขี้หนูแห้งครับ ก็มีพริกแดงจินดา แล้วก็หอมแดงครับ แล้วก็อันนี้เป็นผักปลอดสารนะฮะปลูกเองครับ ผักชีฝรั่งครับ ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับ แล้วก็มะนาว แล้วก็ข่าครับ แล้วจะมีเพิ่มเติมก็คือในส่วนของเห็ดครับ ผมใช้เป็นเห็ดนางรมหลวงฮะ ซื้อที่แมคโครครับ ถ้าจะไม่ผิดโลละ55 บาทหรือ58 บาทนะฮะ จะเริ่มหั่นจากขาหมูกันนะครับ หั่นเป็นชิ้นใหญ่สักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเผื่อต้มแล้วเดี๋ยวมันจะหดนะฮะ แล้วก็หั่นในส่วนของข่านะฮะ พวกเครื่องต้มยำเนี่ยผมจะนำไปคั่วก่อนนะฮะ ให้มันหอมก่อน แล้วก็จะต้มยำนะฮะ ค่อยต้มอีกทีนึงนี่ครับตะไคร้ก็หั่นเฉียงๆครับ รากผักชีก็เก็บไว้นะฮะ ไว้ใส่ในน้ำต้มยำนะ จะทำให้หอมนะครับ หั่นผักชีแล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดฮะ เอาแกนกลางออกครับ ส่วนหอมแดงนี่ทุบๆเอานะฮะ จะได้กลิ่นของหอมแดงจะได้ออกมาเต็มที่นะฮะ แล้วก็หั่นในส่วนของเห็ดนางรมนะครับ นี่ครับ เห็ดนางรมหลวงนะฮะ หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวพอต้มลงไปอ่ะมันจะหดเหมือนกันนะฮะนี่ครับ เตรียมในส่วนของสดเรียบร้อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการคั่วในส่วนของพริกขี้หนูแห้งก่อนนะฮะ คั่วให้เหลืองนะฮะ มีรอยไหม้เล็กน้อยนะครับ จะได้ส่งกลิ่นหอมนะ จะออกกรอบๆนะครับ ส่วนเครื่องต้มยำก็ผมจะคั่วแค่ข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหอมแดงนะฮะ ใบมะกรูดไม่ต้องนะครับ กับรากผักชี ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็นำขาหมูลงไปต้มเลยนะฮะแล้วก็ตามด้วยในส่วนของมะขามเปียกนะครับ นี่ครับ พอเดือดจัดใช่ไหมครับ ก็ใส่ในส่วนของเครื่องต้มยำนะฮะปรุงรสชาติด้วยรสดีครับ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยครับ ปลารสดีมันจะออกเค็มอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ คนให้เข้ากันนะฮะ ช่วงนี้พอเริ่มเดือดใช่ไหมครับก็ช้อนฟองออกนะฮะ จะทำให้น้ำต้มยำเรา จะไม่ขุ่นนะฮะน้ำจะใสแล้วก็น่ากินครับเวลาตักเสิร์ฟนะฮะ จากวันนี้ก็รอแค่ประมาณในส่วนของขาหมูอะ ต้มให้มันเปื่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาครับ หมั่นช้อนฟองออกนะครับ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าขาหมูจะเริ่มเปื่อยนะครับ ขาหมูเริ่มเปื่อยใช่ไหมฮะก็ตามด้วยเห็ดเลยครับ พอน้ำเดือดสักพักใช่ไหมครับก็ ใส่ในส่วนของ พริกขี้หนูแห้งที่เราคั่วนะฮะ ใส่ไปเลยครับ เพิ่มความเผ็ดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะนี่ครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็รอน้ำเดือดอีกหนึ่งรอบนะฮะแล้วก็ตามด้วยบีบมะนาวเลยฮะ เนี่ยครับ พอเห็ดเริ่มสุกใช่ไหมครับก็ ดับแก๊สฮะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับ บีบมะนาวลงไปเลยฮะ แล้วก็ตามด้วย ผักชีนะครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จฮะ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ